Magna Carta ที่ Harvard มีอยู่ที่เขาคิดว่าเป็นสำเนา ปรากฏว่าตามข่าวในสหรัฐอเมริการายงานว่าเป็นของจริง ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สำเนา นึกว่าสำเนาแต่ดันเป็นของจริง นักวิจัยยืนยันว่าสำเนากฎบัตร Magna Carta ของอังกฤษนะฮะ ฉบับที่ไม่เป็นทางการที่ Harvard Law School เนี่ยที่โรงเรียนที่สอนกฎหมายในมหาวิทยาลัย Harvard ชื่อดังในสหรัฐที่เชื่อว่าเป็นเพียงแค่สำเนาของ Magna Carta เนี่ยซื้อมาแค่ 27 ดอลลาร์ ปรากฏว่ามันเป็นต้นฉบับของจริง อันนี้คือฮามากเลยเพราะว่ามันก็มีการตามหาว่าของจริงอยู่ไหนไงใช่ไหม Harvard's unofficial copy of Magna Carta is actually an original, experts say. Document issued by Edward the First นะครับ กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 1 ในปี 1300 ที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งนี้ซื้อมาเนี่ย27 ดอลลาร์เองซื้อมาในปี 1946 ปรากฏว่าไม่ได้เป็นสำเนาเป็นตัวจริง โอ้โห Harvard คงไม่ขายต่อหรอก แต่ว่ายังไงคือเขาก็เก็บไว้ที่เดิมไง แต่ว่าเขาสามารถเก็บไว้แล้วก็ประกาศได้ว่านี่คือของจริงนะ มันเหมือนกับสมมติคุณมีภาพวาดที่เป็นภาพระดับโมนาลิซาอะไรเงี้ยแล้วคุณมีสำเนาอยู่ คุณมีของที่เป็นของก๊อปปี้แต่ไปไปมามีคนมาพิสูจน์แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันของจริงนะ คุณค่ามูลค่ามันสูงขึ้นโดยทันที คราวนี้ถ้าดูในรายละเอียดที่ข่าวของ The Matter เขาระบุเนี่ยเขาบอกว่านักวิจัยยืนยันว่าสำเนากฎบัตร Magna Carta ฉบับไม่เป็นทางการที่ Harvard Law School นั้นเป็นของจริงเป็นต้นฉบับ เมื่อเวลาผ่านไป 80 ปีเพิ่งทราบ กฎบัตร Magna Carta ฉบับสำเนาอย่างไม่เป็นทางการที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย Harvard เคยซื้อมาในราคา 27 ดอลลาร์ตั้งแต่ปี 1946 นั้นเป็นต้นฉบับของจริงจากปี 1300 นักวิจัยชาวอังกฤษจาก King's College London และก็มหาวิทยาลัย University of East Anglia เนี่ยได้ค้นพบว่าสำเนาของกฎบัตร Magna Carta ที่ Harvard Law School เป็นเจ้าของนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นเอกสารต้นฉบับจากปี 1300 ที่หายากอย่างยิ่ง โดยเป็นเอกสาร 1 ใน 7 ฉบับ ซึ่งออกโดยกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 1 ที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน มีทั้งหมด 1 ใน 7 นะฮะ อันนี้คือ 1 ใน 7 มีทั้งหมด 7 ฉบับ เมื่อปี 1946 เนี่ย ห้องสมุดของ Harvard Law School ได้ประมูลเอกสารที่ชื่อว่า HLS MS 172 ในราคา 27 ดอลลาร์กับอีก 50 เซนต์ โดยขณะนั้นแคตตาล็อกการประมูลระบุว่าเอกสารชิ้นนี้เป็นสำเนาที่มีรอยถลอกและเปื้อนเล็กน้อย ซึ่งได้มาจากร้านหนังสือซึ่งมีชื่อว่า Sweet and Maxwell เป็นร้านหนังสืออยู่ในกรุงลอนดอน ซึ่งตอนนั้นร้านหนังสือในกรุงลอนดอนที่มีชื่อว่า Sweet and Maxwell เนี่ยซื้อ Magna Carta แผ่นเนี้ยมาจากนายทหารผ่านศึกของกองทัพอากาศของอังกฤษ ตอนนั้นซื้อ 42 ปอนด์ซื้อ 42 ปอนด์แล้วขาย 27 ดอลลาร์ ไปไปมาๆปรากฏว่าทั้งหมดนี้เป็นเอกสารจริง ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ยุคกลางจาก King's College London ได้สะดุดตาเข้ากับเอกสาร HLSMS 172 รูปแบบดิจิทัลนี้ ศาสตราจารย์คนนี้มีชื่อว่าเดวิดคาร์เพนเตอร์ เขาเป็นคนเข้ามาตรวจสอบดู เขาบอกว่าเขาคิดทันทีเลยว่ามันดูเหมือนเป็นต้นฉบับของ Magna Carta ของเอ็ดเวิร์ดที่ 1 ในปี 1300 มากทีเดียว หลังจากนั้นตัวเขาแล้วก็ศาสตราจารย์อีกคนหนึ่งด้านประวัติศาสตร์ยุคกลางเช่นเดียวกันที่มีชื่อว่านิโคลัสวินเซนต์จากมหาวิทยาลัย University of East Anglia ก็เลยพยายามหาทางในการทดสอบเพื่อยืนยันว่าเอกสารชุดนี้เป็นของจริง ใช้ภาพถ่ายสเปกตรัมและแสงอัลตราไวโอเลตเนื่องจากสภาพบริเวณจุดต่างๆ ไม่ค่อยดีนัก ตรวจสอบทีละคำพบว่าตรงกับอีก 6 ฉบับอย่างสมบูรณ์แบบที่เป็นของจริงนะฮะคราวนี้คาร์เพนเตอร์เขากล่าวถึง HLS MS 172 ว่าผ่านการทดสอบแบบผ่านฉลุยเลยนะฮะ pass with flying colors โดยในข้อความเอกสารนั้นตรงกับข้อความในต้นฉบับอื่นๆ ถูกต้องอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นหลักฐานอันน่าทึ่งของรากฐานการพัฒนาการทางการเมืองของอังกฤษ และเป็นเอกสารที่ทรงคุณค่าที่สุดฉบับหนึ่งของโลกศาสตราจารย์วินเซนต์เนี่ยเขากล่าวว่าหากคุณถามใครก็ตามว่าเอกสารชิ้นใดที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก พวกเขาคงตอบว่า Magna Carta เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทั้งทางการเมืองตะวันตกและกฎหมายรัฐธรรมนูญ อีกทั้งยังเป็นแก่นของสำนึกว่าเราเป็นใคร ซึ่งก็คือประชาชนผู้รักเสรีภาพและเกิดมามีอิสรภาพสำหรับความสำคัญของ Magna Carta กฎบัตรชุดนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่เป็นรากฐานของรัฐธรรมนูญทั่วโลก โดย Magna Carta ถูกเขียนขึ้นในช่วงปี 1215 ที่อังกฤษ และได้กลายมาเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรฉบับแรกที่ระบุหลักการในประเด็นซึ่งเกี่ยวกับกษัตริย์จะต้องไม่อยู่เหนือกฎหมายในสหราชอาณาจักรณเวลานั้นหลังจากนั้นนะ Magna Carta ก็มีอิทธิพลต่อรัฐธรรมนูญและการพัฒนาการทางการเมืองของทั่วโลก รวมถึงการก่อตั้งสหรัฐอเมริกาตั้งแต่การประกาศอิสรภาพด้วยไปจนถึงร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่สหรัฐอเมริกานั้นมีอยู่ และการรับรองร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยสิทธิ์ในเวลาต่อมาดร.คาร์เพนเตอร์เขาบอกว่านี่เป็นการค้นพบที่น่าอัศจรรย์ Magna Carta ของมหาวิทยาลัย Harvard สมควรได้รับการยกย่อง ไม่ใช่เป็นเพียงสำเนาที่ถูกทิ้งไว้ให้มัวหมองและซีดจางแต่ในฐานะต้นฉบับของเอกสารที่สำคัญที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญโลกซึ่งเป็นศิลาฤกษ์ของเสรีภาพในอดีตปัจจุบันและอนาคตผมชอบคำนี้ ถ้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย Harvard เองเขามีการประกาศเรื่องนี้ให้คนได้ทราบอย่างภาคภูมิใจนะฮะว่า Harvard Law School copy of Magna Carta is the real thing. It is revealed as the original. แล้ว Harvard ก็จะเก็บต่อไปนะครับ ไม่ใช่เอาไปขายที่ไหน ชื่อเต็มของ Magna Carta เนี่ยคือ Magna Carta Libertatum แปลว่ากฎบัตรเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ถูกลงนามโดยกษัตริย์จอห์นนะ King John ของอังกฤษเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปีคศ 1215 Magna Carta Libertatum เนี่ยลงนามที่เมืองรานิเมดซึ่งเป็นการลงนามภายใต้แรงกดดันจากกลุ่มขุนนาง Magna Carta เนี่ยมีเป้าหมายคือคุณไปถามนักประวัติศาสตร์เขาก็จะเล่าให้ฟัง แต่ละมุมมองซึ่งอาจจะแตกต่างกันนะครับหรืออาจจะเหมือนกันก็ได้แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าจะสรุปโดยรวมก็คือว่า Magna Carta มีเป้าหมายเพื่อจำกัดอำนาจของกษัตริย์ และคุ้มครองสิทธิ์ของขุนนางและพลเมืองบางกลุ่มด้วย เช่นห้ามเก็บภาษีโดยไม่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนประชาชน ห้ามจำคุกบุคคลโดยที่ไม่มีการพิจารณาคดีอย่างที่เป็นธรรม ความสำคัญของ Magna Carta มีหลายเรื่องนะครับ มันมีเหตุผลที่เอกสารนี้เป็นพื้นฐานที่นำมาสู่ ไม่ว่าจะเป็น concept รัฐธรรมนูญและการมอบสิทธิ์ให้กับประชาชนโดยทั่วไป ของหลาย ๆ ประเทศนะฮะมันเป็นเมล็ดพันธุ์ทางวิชาการและทางการเมือง เอาจริง Magna Carta เป็นจุดเริ่มต้นของหลักนิติธรรมหรือ rule of law ก็ว่าได้ ในรูปแบบที่ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย แม้แต่กษัตริย์ นอกเหนือไปจากนั้น วางรากฐานให้กับระบอบประชาธิปไตย และก็เป็นแรงบันดาลใจให้มีการทำรัฐธรรมนูญในหลาย ๆ ประเทศนะครับ รวมทั้งในสหรัฐด้วย แล้วก็วางเมล็ดพันธุ์ในประเด็นเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องสิทธิเสรีภาพ สิทธิในกระบวนการยุติธรรม สิทธิในการปกป้องทรัพย์สิน และสิทธิในการปกป้องสิทธิของพลเมือง แม้ว่า Magna Carta ในสมัยนั้นอาจจะถูกตีความว่าเป็นสิ่งที่ไปคุ้มครองสิทธิของขุนนาง แต่เอาจริงๆนะในเวลาต่อมาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการคุ้มครอง และการมอบให้เสรีภาพอันอย่างเท่าเทียมกันสำหรับมนุษย์ทุกๆ คนซึ่งอยู่บนแผ่นดินของแต่ละแผ่นดินของแต่ละระบบแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าเอกสารนี้ที่ Harvard ได้ไปซื้อมานะจากร้านหนังสือในกรุงลอนดอน ซึ่งได้มาจากทหารผ่านศึกอีกทีหนึ่ง ที่ Harvard ไปซื้อมา 4 27 ดอลลาร์ แล้วร้านหนังสือนั้นซื้อมา 42 ปอนด์ 44 ปอนด์ ในปัจจุบันมีมูลค่ามหาศาลแล้วโดยที่ไม่สามารถเอาไปขายได้ละ มันเป็นมูลค่าระดับสุดยอด แบบที่ Harvard มีของจริงอยู่ 1 ใน 7 ฉบับ